ถูกจับตาเป็นดาราบอซุ่มท้องใกล้เกิด บุ๋ม ปนัดดา เคลื่อนไหวแล้วโพสต์ภาพหลังถูกโยงเป็นดาราท้องโต หลังจากที่แองจี้ข่าวใส่ไข่ได้ทิ้งบอมข่าวดาราสาวสองคนอายุ 30 อัพกับ 40 อัพ ตั้งท้องใกล้กำเนิดแต่ไม่มีใครทราบเรื่องเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีไม่น้อย เพราะวงการบันเทิงจะมีคุณแม่ป้ายแดงเพิ่มอีก2คน และหลังจากที่ข่าวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปทาง TikTok ไทยรัฐงานนี้ชาวเน็ตก็ได้เข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นและเดาว่าเป็นดาราหลายคน และหนึ่งในนั้นคือบุ๋ม ปนัดดาเพราะคำใบ้อายุ 40 อัพมีลูกเพิ่ม ล่าสุดแจ๊กกะรีนก็ได้ต่อสายหาบุ๋ม ปนัดดาเพื่อสอบถามเพราะมีชื่อในลิสต์ที่ชาวเน็ตเดา ซึ่งบุ๋มก็ได้ตอบว่าบอกว่าตอนนี้ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์เพราะมาทำงานต่างจังหวัด แต่ถ้ามีข่าวอะไรจะชี้แจงเองตามสไตล์ของแม่บุ๋ม พร้อมกับหย่อนคำใบ้อีกว่าเป็นดาราดังระดับประเทศ อายุพอๆกับมดดำคชาภาตันเจริญ เป็นคนที่มดดำรู้จักมีผลงานตลอด เห็นอยู่หน้าจอทุกวันไม่มีสังกัด เป็นฟรีแลนซ์ไปได้ทุกช่อง จากกำเนิดก่อนรถเมล์คะนึงนิด จากสมิทธานนท์และไอซ์อภิษฎาเครือคงคา ส่วนคำใบ้ของดาราคนที่สองแองจี้เผยว่า เป็นคนที่มดดำรู้จัก เป็นที่รู้จักมีชื่อเสียง มีความสามารถหลากหลาย ท้องแก่ ใกล้กำเนิดเช่นกัน แต่ยังไม่มีใครทราบว่าท้อง ซึ่งทางด้านของพิธีกรสาวบุ๋ม ปนัดดาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีชื่อถูกโยงประเด็นที่เกิดขึ้น ทำเอาแฟนๆรายการข่าวใส่ไข่วางช้อนข้าวแทบไม่ทัน เมื่อแองจี้ข่าวใส่ไข่ได้หลุดปากบอกว่า มีดาราดังในวงการบันเทิงสองคนใกล้กำเนิดลูกแล้วแต่ไม่มีใครรู้ว่า และจะกำเนิดก่อนรถเมล์ไม่ได้พูดไปเรื่อยงานนี้ทำเอาพิธีกรหลักอย่างมดดำคชาภา รถเมล์คะนึงนิดและมิ้นถึงกับอยากรู้ทันทีว่า ดาราสองคนที่เป็นใคร งานนี้แองจี้ข่าวใส่ไข่ก็เลยบอกไว้เป็นข้อๆให้แฟนๆไปทายกันดังนี้คนแรก ดังระดับประเทศอายุพอๆกับมดดำเป็นคนที่มดดำรู้จัก มีผลงานตลอดเห็นอยู่หน้าจอทุกวันไม่มีสังกัด เป็นฟรีแลนซ์ไปได้ทุกช่อง คนที่สองเป็นรุ่นน้องมดดำเป็นคนที่มดดำรู้จักเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียง มีความสามารถหลากหลายแองจี้บอกใบ้มาขนาดนี้มีใครทายถูกบ้าง ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ